บอสคิดยังไง กับคนที่คนอะไรนะ คนที่ด่าน้อง ผมว่า มันก็ เราไม่รู้ว่าใครด่าบ้างอ่ะเอาเป็นน้ำพริกเลือกรสชาติได้นะครับอันนี้ป่ะอันนี้เลือกรสชาติได้ป่ะ สองร้อยห้าสิบเก้าเลือกรสชาติได้เลยทุกคนอุดหนุนก่อนอุดหนุน เล่า ที่ไปอ๋อตกลงว่าทำเนียบรัฐบาลนะผมพูดผิดรัฐสภาทำเนียบ ส่วนตัวผมมาไปถึงข้างหน้าแล้วเผอิญว่าคนมันนั่นแล้วเขารัฐยา อ่ะน่าจะดีแล้วนะดีแล้วนะมาแล้วมาแล้ว นะ อ่ะน่าจะดีแล้วนะดีแล้วนะมาแล้วมาแล้ว ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราไม่ดันกันเยอะๆอ่ะ มันจะเงียบเร็ว มันจะเงียบเร็ว นะแล้วมันก็จะหายไป แล้วมันก็จะหายไป ค้างไหมครับยังค้างอยู่ไหม ยังค้างอยู่ไหมครับ ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยังครับ ดีแล้วค่ะโอเค หายแล้วนะ ขอบคุณนะครับดี ขอบคุณนะครับดี ขอบคุณนะครับดีแล้วนะครับไม่ค้างค่ะขอบคุณนะครับ ครับไม่ค้างค่ะขอบคุณนะครับ อ่ะหายแล้ว มันต้องรู้เท่าทันคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ใครจะขายของแล้วขาดทุน แล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ราคาแพงแพงจะลดเหลือไม่กี่บาท แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ว่าจะใส่นู่นใส่นี่ไปแล้วสิ่งกล่องตีกลับมาโอ้โหเปิดมามีแต่เงินเยอะ เงินพันเงินหมื่นเงินห้าพันไอโฟนก็ไม่เชื่อ นะฮะ มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ดีขึ้นไหมครับ สัญญาณดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมครับ สัญญาณดีขึ้นไหม ค้างเหรองั้นผมลงนะ ขอบคุณนะครับ งั้นผมลงก่อนนะแล้วผมขึ้นใหม่อ่ะดีหรือค้างตกลง ดีขึ้น เอาไปกดตะกร้าให้กำลังใจบีมก่อนไป งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรไปเคลียร์กับพี่ชายให้ กับแมงปอให้แล้วมาด้วยกัน มาพูดคุยกันมาเฮฮากันมาทำความเข้าใจกันชอบอะไรไม่ชอบอะไรผิดพลาดอะไรว่ากัน ยังเด็กกันอยู่ทั้งนั้นไม่อย่าไปอย่าไปซีเรียสกันเยอะเกิน นะเป็นเด็กกันทั้งนั้นอย่าไปซีเรียสเยอะเกิน ยังไม่ได้โตยังไม่ได้ แก่ยังไม่ได้มีอะไรที่ต้องฝังจิตฝังใจกันเด็กๆมันเป็นเด็กๆอ่ะอย่าไปคิดอะไรเยอะเด็กก็มีกวนบ้างแย่บ้างดีบ้าง อ่ะทุกคนขอน้ำพริกเป็นของขวัญสักสิบกระปุกดีใครเอ่ยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอสิบกระปุกแล้วเอากดยัง กดรัวๆเร็ว เลือกได้ทุกรสชาติเป็นราคากลางสองร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรี มามา คือเด็กอายุยังน้อยอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันโอ้โหมันจะต้องแบบเป็นจริงเป็นจัง เออวันนี้มันเล่นพรุ่งนี้มันอาจจะไม่เล่นพรุ่งนี้มันอาจจะงอนพรุ่งนี้มะรืนต่อไปมันอาจจะดี ทำตัวให้เบาเข้าไว้ ทำตัวให้เบาๆเข้าไว้อย่าไปซีเรียสอะไรมันหนักแต่ว่าเราเรียกมาแล้วเราทำความเข้าใจ น้องไมค์เหรอ เอาเอาสามก่อนไหมหรือไมค์อีกด้วยเหรอ อ่ะน้องไมค์จะมาด้วยอีก อ่ะได้เดี๋ยวพี่คุยกับแมงปอเองแล้วกัน ในด้อมน้องบอกว่ามากับพี่ด้วยค่ะน้องบอกมากับพี่ด้วยค่ะ พรุ่งนี้เนี่ย เพื่อความสะดวกเช่ารถแล้วเป็นรถตู้ มาจากที่นู่นแล้วรถตู้ก็อยู่กับเราเลย จะได้ไม่ต้องส่งรถตู้จากกรุงเทพขับรถเปล่าไปรับ แล้วขับมาแล้วเสร็จงานขับไปส่งแล้วขับรถเปล่ากลับคนขับรถเหนื่อย ผมบอกแล้วให้เอารถจากที่นู่นจัดการให้หมดแล้วค่ารถผมก็จ่ายให้ คนขับรถก็นอนกรุงเทพด้วย อ่า คนขับรถก็นอนกรุงเทพด้วยก็กลับอีกทีหนึ่งวันที่ อาจจะกลับวันเสาร์กลางคืนเย็นๆนะวันเสาร์เย็นๆอ่ะทุกคน น้ำพริกตาแดงไปรัวๆไปแปดสิบแปดบาทช่วยได้อ่ะ ใครอยากให้ใครมามา ไปกดน้ำพริกตาแดงกันก่อนไป ไปกดน้ำพริกตาแดงกันก่อนไป คนละสองสามกระปุก ไม้อะไรนะ อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดของน้องไม้ก่อน น้องมีไลฟ์กับเจนนี่ไหมมีครับมีฮะแต่ว่ายังไม่มีช่วงนี้ครับยังไม่มีอาทิตย์นี้ อ่ะทุกคนเร็วไปกด อีกสิบนาทีผมลงแล้วทุกคนมันร้อนมากแอร์เสียเฉยเลย อีกสิบนาทีผมลงนะ อีกสิบนาทีผมลงนะครับทุกคน เอาน้ำพริกไปก่อนเร็วเอาน้ำพริกไปอ่ะ ให้มาขายน้ำพริก <laughs> ทุกคนเร็วรีบกดตะกร้าแล้วชำระอยากได้อะไรอีกไหม ไมค์ขายของเก่งอ่ะได้เดี๋ยวจัดให้ อ่ะ อ่ะใครแฟนคลับน้องไมค์ ขอสักสามสิบกระปุกที่รัวๆมาเลย ทดสอบทดสอบ ทดสอบก่อน เทส น้ำหอมหมดครับ เฮ้ยซื้อเลยดิ ซื้อเลยซื้อเลย ดูพลังกันดูพลัง อันนี้ซื้อได้เลยแปดสิบแปดบาทซื้อเลยส่งฟรีด้วย กดไปเลย กดไปรัวๆอิสลามทานได้ไหมผมไม่มี ผมไม่มี อย. number เอ้ยฮาลาล number นะครับ เอาเร็วทุกคนเดี๋ยวผมจะลงแล้วมันร้อนมากๆ ทุกคนเอาอะไรไหมอ่ะผมขออีกยี่สิบกระปุกน้ำพริกตาแดงมันอร่อยจริงๆครับ สองกระปุกส่งฟรีนะครับ สองกระปุกส่งฟรีนะครับเพราะกระปุกเดียวมันไม่ถึงหนึ่งร้อย มันส่งไม่ได้ครับ ตกลงว่าพรุ่งนี้ confirm มีพู่กันแมงปอบีมแล้วจะมีไมค์หรือไม่ เดี๋ยวขอคุยก่อน อ่ะแฟนคลับไมค์สั่งเร็ว แฟนคลับไมค์สั่ง น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกอร่อยมากอร่อยจริงๆ ไปโหนกระแสอีกไหมครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะเชิญ เขาจะเชิญคุณตั๊ก กับคุณเบียร์แต่ว่าถ้าไม่มาก็คงไม่มีมั้งครับ ก็คงไม่มีบอสพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ พี่เฟิร์สเข้ามาในเม้นบอกอ่านแชทพี่เฟิร์สสนใจจะจ้างได้ครับบอกพี่เฟิร์สไปดู ไปดูเบอร์โทรศัพท์ของพี่อิงฟ้ารับงานใช้เบอร์นั้นเลยแล้วโทรเลย ถ้าใครหาเบอร์น้องไม่เจอติดต่อไม่ได้ให้ไปดูที่พี่อิงฟ้านะ เบอร์เดียวกับพี่อิงฟ้านะโทรไปได้เลยคนเดียวกันรับงานให้ โทรได้เลยนะครับ วันนี้ไปโหนกระแส หล่อมากอุ้ยขอบคุณนะครับซื้อแล้วครับอ่ะ กดตะกร้าแล้วชำระด้วยนะทุกคน ชำระให้หน่อยเร็ว น้ำพริกตาแดงเนี่ยถูกสุดประหยัดสุดละทุกคน ถูกสุดๆประหยัดสุดๆละ ซื้อแล้วไม่ผิดหวังอ่ะแปดสิบแปดบาท สองกระปุกก็ได้อร่อยจริงๆ ผมเนี่ยกินติดเลยผมเอามาทำอะไรรู้ไหม เอามาทาขนมปัง รสชาติเบาๆสบายมากรสชาติเบาๆ พี่หนุ่มขยี้มาก บอสเหนื่อยไหมครับก็โอเคครับไม่เหนื่อยครับได้อยู่ได้อยู่ อ่ะใครอยากให้กำลังใจสิบนาทีสั่งของแล้วชำระเลยนะ สั่งของแล้วชำระเลย สั่งวันนี้แหละ อ่าอันเนี้ยหาหาหาแสงกันทั้งนั้นดูสิเห็นไหม เออ บล็อกเลยนี่บล็อกไปเลย อ่า คือ มองคนในแง่ร้ายหมดไม่รู้เป็นโรคอะไรกันคนเหล่านี้ ก็มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ เออเข้าใจใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์เข้าใจใช่ไหม แล้วมันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะพูดแล้ว ทำให้คนตื่นรู้ ระวังตัว ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ สรุปแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้ามีเรื่องอะไร คิดแปลกๆคิดแปลกๆ คุณลองคิดกลับกันสิ คนที่เขาดูเยอะเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันมีผลกระทบ มันมีผลต่อความรู้สึกคนหมู่มากก็ถึงดูเยอะ เออแค่นี้แหละ แล้วคุณจะให้ไปทำเรื่องที่ไม่มีคนสนใจเรื่องที่ไม่มีคนดูเรื่องที่ไม่เกี่ยวพันกับคนเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้ เออ เอ้า งง เขาลดให้ครับถ้าเหลือสามสิบแปดบาทคือเขาลดให้ อ่าทุกคนเร็วๆวันนี้ฟังบอสสนุกสนุกเหรอผมว่าผมพูดไปพูดมาแล้วแอบดูเครียด ผมก็เลยแบบพยายาม ลดโทนตัวเองลงนิดหนึ่งในรายการเพราะผมคิดว่าผมมันอินน่ะ เออมันมาจากความรู้สึกไง ผมก็เลยเอ้ยค่อยๆเอาลงนิดนึง ทุกคนเร็วๆน้ำพริกไปก่อน น้ำพริกตาแดงคนละสองกระปุกนะครับน้ำพริกตาแดงคนละสองกระปุก มันมันก็จะเรียกว่าทำเพื่อสังคมมันก็ได้แต่มันอาจจะดูยิ่งใหญ่ไปผมว่าเกิดเป็นมนุษย์อ่ะ ถ้ามันมีประโยชน์อ่ะก็ทำเถอะ คนเราชอบคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องชาวบ้าน ช่างมันไม่ต้องสนใจอ่ะถ้าคิดแบบนี้ สังคมไม่มีวันพัฒนาไม่เจริญหรอก ถูกปะล่ะ ถูกไหม มัวแต่ไปคิดกันแบบนั้นนะ อ่ะก่อนจากกันเดี๋ยวผมให้น้ำพริกหนังไก่สองกระปุกเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวผมไปค้นให้ก่อนนะแป๊บนึงนะมีไหมไม่รู้ สต็อกมีไหมถ้ามีเดี๋ยวเอาให้นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง แป๊บนึงสักครู่ แป๊บนึงนะครับสักครู่นะแล้วกดกันได้เลย อ้าวอุ้ยไม่ใช่ละหนังไก่เป็นสามห้าเก้า อ่ะ อ่ะทุกคน น้ำพริกหนังไก่สองกระปุกสามห้าเก้า อ่ะใครอยากได้หนังไก่ล้วนๆเชิญ ไป ตก ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทต่อหนึ่งกระปุกไปกดเลยครับ ฮะ อ่ะแอดมินมาแล้วไปกดเร็วเดี๋ยวผมจะลงแล้วมันร้อนมาก ห้าสี่สามไปครับไปเร็วๆเลยครับ อันนี้ถูกจริงครับใครอยากกินเล่นนะครับกินกับส้มตำกินกับข้าวเหนียว นะฮะกินกับข้าวกินกับบะหมี่กินอะไรก็ได้กินเปล่าๆก็ได้เชิญครับกดเลย กดเลยนะครับ อ่ะไปขอสิบชุด ปลาสลิดเนื้อปลาเยอะมาก ไป อ่ะ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับใครชำระทันโอเคชำระไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เด็กๆมาพรุ่งนี้นะครับไปชำระครับไปชำระเร็วๆเร็วๆเร็ว มาเลยครับอ่ะนาทีสุดท้ายครับใครจะชำระเชิญนะครับ อ่ะผมขอปักน้ำพริกเป็นนาทีสุดท้ายสำหรับทุกๆคนนะครับ อ่ะคนละหนึ่งกระป๋องสองร้อยห้าสิบเก้าบาทผมขอสิบกระป๋องสุดท้ายแล้วลงแล้วครับ สิบกระป๋องสุดท้ายเริ่มครับ น้ำพริกมาเลยคนละหนึ่งกระป๋องนะครับ น้ำพริกตาแดงอยู่ตะกร้าล่างสุดนะครับ ด่วนเลยครับ เออผมมีสินค้าพิเศษอยู่เนี่ยหนุมานมีใครจะเอาไหมมีอยู่ประมาณร้อยชุด ข้างใน ได้สามอัน สามอันก็คือ ร้อยห้าบาทอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันร้อย ร้อยยี่สิบบาท ได้กระปุกออมสินอันใหญ่แล้วข้างในมีของสามอันนะ อันนี้เป็นของที่ระลึกนะเป็นพรีเมียมนะเดี๋ยวผมเอาให้ มีแค่แป๊บเดียวเองนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่รู้อยู่ไหนแป๊บนึงนะอ่ะมาละอ่ะ มีร้อยมีประมาณร้อยกระปุกครับเท่านี้เลย ร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีแอดมินช่วยดูให้ด้วย มีแค่นี้เลย ไปครับไป เอาไว้สำหรับดมนะฮะหนุมานนะครับสามอันสามอันก็ซื้อข้างนอกก็ประมาณร้อยยี่สิบอยู่แล้วมันขายสามสิบแปดบาทใช่ไหมสามห้าสามแปด ก็เหมือนได้ไอเนี้ยฟรีไปอัน ก็ แบบเนี้ยครับ ที่คนชอบแบบ อย่างเงี้ย สั่งเร็วอ่ะไป สั่งแล้วชำระเลยนะทุกคนนะ ป่ามีแค่นี้ เป็นสินค้าเฉพาะกิจ เป็นสินค้าเฉพาะกิจของบริษัทก็ให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปกดได้เลย กดได้เลยนะครับอ่ะเจ็ดสิบห้าละ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วหมดเลย ชำระเลยนะครับทุกคนต้องชำระเลยนะครับ อ่ะไปกดไปกด something went wrong try again คืออะไร เกิดอะไรขึ้น ตะกร้ายังอยู่นะ โอเค อ่ะทุกคน ไปเร็ว ชำระเลยนะครับทุกคนเร็วร้อยกว่าบาท หอมชื่นใจมาก ใช่หนุมาน ที่เขาขายดีๆอะครับ เอาเร็ว มา มา รีบเลยรีบเลย คนกดเกินจำนวนแล้วแต่ปัญหาคือคนยังไม่ชำระนะครับหรือยังไม่ได้ชำระปลายทางเดี๋ยวผมดูก่อนเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ ตอนนี้เหลือแปดสิบคนชำระไปแล้วประมาณสามสิบ ชำระเลยนะทุกคน จะไม่เห็นเลยจะไม่จะไม่มีอีกเด็ดขาดคิดว่าไม่มีเลย อันนี้ขอแบ่งเข้ามา ชำระได้เลยนะคนละสองอันก็ได้นะครับ ชำระได้เลยอันนี้หมดแล้วลงเลยนะ ดูสต็อกให้เลย real time ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบครับ รีบชำระนะครับ ปลายทางก็ได้ชำระเลยก็ได้นะครับ ชำระเลยจ่ายแล้วขอบคุณนะครับใครจ่ายแล้วพิมพ์ด้วย มีค่าส่งขึ้นซื้อสองอันไปเลย ซื้อสองอันไปเลย จะได้ล้างค่าส่งทิ้ง โดนใจป้ามากขอบคุณนะครับป้าชอบใช่ไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ เร็วเร็วเร็วสั่งแล้วค่ะไปทางไปทางก็ได้นะครับน่ารักเชียวมันน่ารักมาก มันน่ารักมากคนกดเกินแล้วนะครับต้องชำระแล้ว นี่ผมไม่ค่อยได้เอาออกมาให้เลยนะเนี่ย เหลือหกสิบสองอันครับ ชำระเร็ว ผมเปิดรอไว้เลยเนี่ยเหลือหกสิบสองอันชำระเร็ว ชำระหรือปลายทางก็ได้นะครับด่วนเลยครับด่วนด่วนด่วนเลยนะครับ ด่วนเลยนะครับเหลือหกสิบสอง ใครจะรับกดเลยนะครับ เหลือ โหยังเหลือหกสิบเอ็ดอยู่เลย จ่ายแล้วนะครับขอบคุณนะครับตกลงสั่งสามอย่างขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ กับผู้การแมงปอแล้วก็บีมที่ confirm ส่วนน้องไมค์เดี๋ยวค่อย confirm กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะใครกดแล้วไปชำระด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงแล้วก็ยังชำระได้นะ อ่ะปักหมุดให้อีกครั้งหนึ่งกดได้เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้สามอัน เป็นอันเล็กๆข้างในสามอันนะ เป็นอันเท่าที่ขายอยู่ครับแล้วให้กระป๋องออมสินหรือจะไปใส่อะไรก็ได้ หนึ่งอันอันใหญ่นี้ ตอนนี้นะครับเหลือห้าสิบห้าอันนะครับรีบไปชำระนะครับทุกคน ทุกคนรีบไปชำระนะทุกคนรีบไปชำระนะครับ รีบไปชำระเอาให้โซเอาเลย เอาให้โซเอาเลยนะครับ เหลืออยู่ ห้าสิบอันนะครับไปแล้วทุกคน ใครยังไม่ได้ไปชำระไปชำระซะนะครับน้ำพริกด้วยอะไรด้วยนะครับไปแล้วทุกคนจะให้ผมอยู่รอจนจบไหม เร็วใครยังไม่ได้ มันน่ารักมาก จำนวนจำกัดเอาไปใส่อะไรก็ได้ ใส่น้ำตาลใส่ข้าวสารใส่อะไรก็ได้ เป็นกระป๋องออมสินก็ได้ น้ำหอมขาดตลาดรอสักครู่นะครับ มาเร็วๆรีบชำระนะครับทุกคน ใครจะกดกดได้เลยนะครับอยู่ที่ใครชำระก่อนสินค้ามีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่สิบชิ้นนะครับ ขอบคุณหนุมานด้วยนะครับที่ให้มานะครับ กดแล้วชำระเลยนะครับน้ำพริกด้วย ไปแล้วนะครับ อ่ะ ขอเป็น แก้ฝ้ากระจุดด่างดำใครมีปัญหาเรื่องฝ้า กระจุดด่างดำ แดดเลียผิวหน้ากระดำกระด่างถ้าอยากหายเชิญอันนี้ครับ ทาเช้าเย็นเชิญฮะ จี้อันนี้คือขายดีเลยสำหรับคนเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ เป็นตัวเมลานิน ยุติสีเม็ดสีครับ ไป ผมต้องลงแล้วร้อนมาก ไปกดเลยนะครับทุกคนกดแล้วชำระเลยนะหรือไม่ก็ปลายทางก็ได้นะครับ ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันเนาะพรุ่งนี้เรามาเจอกัน ตอนสักทุ่มครึ่ง บอสสุดมากขอบคุณนะครับน้องฟลุก น้ำพริกก็รีบไปซื้อซะ เป็นห่วง ใครยังไม่ชำระไปชำระซะก่อนเร็ว อ่ะอีกสองคนสุดท้ายชำระเร็ว สั่งซื้อชำระแล้วขอบคุณนะครับ คุณกรุณา คุณกรุณาสันครับ น้ำพริกปลาสลิดเนี่ย ตอนนี้ขายดีแล้วก็ราคาก็ไม่แพงแต่ก่อนสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ ห้าไป ขอบคุณทุกคนนะครับไปชำระยอดสุดท้ายมาใครอยากชำระเชิญครับ เร็ว